안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับชาริยามารีวิว วันนี้เราอยู่ที่ซูวอนซองบาร์บีคิว ลาดกระบัง 30/5 ตามมาเลย โอ้โห น้องๆพนักงานที่นี่น่ารักกันมากๆเลยค่ะ ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างโคตรคุ้ม เพียง 299 บาทเท่านั้น โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใครอยากได้น้ำ refill ก็มีบวกให้แค่ 20 บาทแค่นั้นเอง เติมได้ไม่อั้น เติมเท่าไหร่ก็ได้ อร่อยจัดหนักจัดเต็ม นอกจากปิ้งย่างเกาหลีแล้ว ที่นี่ทางซูวอนซองเขายังเสิร์ฟเมนูอาหารเกาหลีอีกมากมายให้เลือก โอ้โห ฟินสุดๆเลยค่ะ หมูสามชั้นมันๆ ย่างในกระทะร้อนๆ ห่อผักกรอบๆ บอกเลย ฟินสุดๆ อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆเลยค่ะ ซุปกิมจิ ตักราดข้าว บอกเลย number one อร่อยอยู่ขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วค่ะ ซูวอนซอง ลาดกระบัง 30/5 เปิด 10 โมง ปิดตี 4 แล้วมาเจอกันนะคะ เยี่ยมขนาดนี้ มาเลยค่ะ ซูวอนซอง หมูย่างเกาหลีลาดกระบัง